ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรกเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-4539224 นะคะสำหรับวันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถ 2 รุ่นด้วยกันนะคะ จะเป็นรถรุ่น L45DI นะคะ กับรุ่น L4708SP นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมการรีวิวรถนะคะ กุ้งขอให้FC นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่รถรุ่น L4508DI กันเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถขนาด 4 สูบนะคะ 45 แรงนะคะ รถคันนี้ปีประมาณ 53 นะคะ มีของเรามีเก็บสีใบดันคันล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ รถคันนี้ก็มีเปลี่ยนซีลล้อหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้าแล้วมีเก็บสีเพื่อความเรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม สีตัวรถจะเป็นสีเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่น L4508DI เหมาะกับรถที่ทำสวนทำไร่ เอาไปทำนาก็ได้นะคะ สภาพห้องผู้โดยสารนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเบาะใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ หลังคาไม่แตกนะคะ หลังคาอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ไมล์ชั่วโมงการทำงานนะคะ 2,426 ชั่วโมงนะคะ เราดูซุ้มล้อรถ เราเก็บงานให้สวยๆนะคะ สภาพยาง อยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ สภาพยาง ค่ะ เราไปดูทางด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แขนยกนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ โซ่ข้างนะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ใช้งานกันไปยาวๆเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไล่ดูไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เอาละเอียดละเอียดเลยนะคะ สวยๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถ ขนาด 4 สูบนะคะ กุ้งก็จะแนะนำรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 289,000 ใบดันผาน บุกเบิกนะคะ ตัวสีตัวรถนะคะ สีเดิมๆนะคะ มีเปลี่ยนซีลล้อหน้าเปลี่ยนลูกหมากคันส่งเรียบร้อยนะคะ ยางหน้าอยู่ในสภาพที่พอใช้ประมาณ 70% นะคะ เดี๋ยวคันถัดมานะคะ ก็จะเป็นรถรุ่น L4708SP นะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ คุ้มมากๆ ยางสวย 4 เส้นคือยางใหม่เลยนะคะ ราคาขายอยู่แค่ 419,000 บาทนะคะ มีการเก็บงานเก็บสีใบดันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดท่อนคัดนะคะดูสีสภาพสีตัวรถนะคะ เก็บเรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะคะสีสันนะคะแล้วก็ ตรงนี้สีเดิมนะคะสีตัวรถสภาพห้องผู้โดยสารนะคะเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะคะ เราไล่ดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,400 ชั่วโมงนะคะ ส่วนหลังคาไม่แตกนะคะ ค่ะ ซุ้มล้อรถนะคะ อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ สวยเลยนะคะ ซุ้มล้อยางใหม่นะคะยางเป็นยางใหม่ ช่วงท้ายนะคะไฟเลี้ยวไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นก้ามปูเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็นก้ามปูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แขนยกนะคะโซ่ข้างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะเพื่อเอาไปใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันนะคะดูสภาพรอบคันนะคะรถสวยขนาด L4708SP นะคะ47 แรงนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสะดวกมาทดสอบรถได้เลยนะคะหรือว่า จะเข้าจะซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่นี่พูนเสมอสาขาระยองนะคะอยู่อำเภอแกลงตำบลกองดินปักหมุดที่ Google Map พิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรกเตอร์ได้เลยนะคะ เราจะมาทดสอบระบบเครื่อง ระบบไฮดรอลิกแล้วก็เกียร์กันนะคะอันนี้สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยติดง่ายนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มเลยเปลี่ยนยาง4เส้น 419,000 บาทนะคะส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วมีเพื่อนมีครอบครัวนะคะญาตินะคะกำลังมองหารถ รุ่นนี้อยู่นะคะก็ แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะทางร้านมีค่าแนะนำให้นะคะ ระบบการทำงานใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายรถนะคะ การทำงานของเพลาปั่นนะคะ ชุดเพลาปั่น PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ ไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ใครกำลังมองหา L47 นะคะ กุ้งก็จะแนะนำรถคันนี้นะคะ L4708SP เป็นรถขนาด 4 สูบนะคะ แล้วก็ 47 แรงนะคะ จะสามารถเอาไปทำงานรับจ้างได้ด้วยนะคะ ดูระบบน้ำดันนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ แล้วก็ดูเครื่องว่ามีไอไหม เครื่องไม่มีไอนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบคันต่อไปนะคะเป็น L4508DI นะคะ รถคันนี้ก็จะเก่าปีนิดนึงนะคะแต่ว่าราคาค่อนข้าง ใช้ได้เลย ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ก็ประหยัดงบลูกค้าไปได้เยอะเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้นะคะ สตาร์ททีเดียวติดนะคะถือว่าสตาร์ทติดง่ายนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ L4508DI เป็น Direct Injection นะคะเป็นระบบเกียร์แบบเก่านะคะ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะคะการเข้าเกียร์ก็ รถคันนี้ก็จะมีเสียงหอนบ้างนะคะถ้าเข้าเกียร์สูงๆ เป็นเรื่องปกตินะคะ ราคารถของรถคันนี้นะคะ 289,000 นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถขนาด4สูบนะคะกุ้งก็แนะนำรุ่นนี้เช่นเดียวกันนะคะราคาประหยัดนะคะประหยัดงบยังเหลืองบไปใช้อย่างอื่นได้อีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเพลาปั่นกันนะคะ เพลาปั่นใช้งานได้ปกตินะคะ ห้องเครื่อง น้ำไม่ดันนะคะเดี๋ยวมาดู เครื่องมีไอไหม เครื่องไม่มีไอนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถขนาด 4 สูบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น L4508DI หรือ L4708SP นะคะก็แนะนำนะคะให้โทรมาได้เลยนะคะ 063-453-9224 เพื่อที่จะเข้ามาทดสอบระบบหรือว่าอยากจะทำการซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะทางร้านตรวจเช็คระบบก่อนส่งแน่นอนนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนกรองทุกกรองไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกกรองโซล่านะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องส่วนของเหลวอื่นๆนะคะเป็นเช็คระดับแล้วก็เติมให้เรียบร้อยนะคะไปถึงใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ